โอ้โห ฉ่ำๆครับฉ่ำๆ มึงใคร
หนูบอกว่าคำเดียว โอ้หนูจุดจัด
ครับ
นี่จ้ะ ปลาแซลมอน แผ่นใหญ่ๆ
หลายอย่างแห้งพี่น้อง ผู้ใดอยากกินกะ ทักเข้าไปในเพจร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาพี่น้องครับมื้อนี้ได้โอ้ยยำยกร้านนะครับ ของร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะครับ พี่น้องครับราดเลยน้ำยำราดเลยครับพี่น้องโอ้นี่เป็นยังไง โถ่อยู่เนี่ยพุ่นนะ นะโอ้ เอา ดาวพุ่นนะน้ำยำนี่ โคตรเยอะครับบอกเลย ยังบ่พอได้อพี่น้อง ยังบ่พอครับอ่ะลุยลูกนี่ เลย ลงเลยครับ ไข่แมงดา ไข่ปลาริวกิวแล้วก็ไข่ปูครับพี่น้องป๊าดดูทีละ หลายบ่ โคตรคุ้มครับพี่น้องครับ เยอะแยะมากมายมหาศาลเหมือนกับยำยกร้าน ยกทั้งทะเลมา มาพี่น้องแซ่บๆต้องกันครับเอาลูกอ่ะลุยเลย
ราดใส่ไข่ยำยำ
โอ้โหขอสองตัวก่อนนะครับ นี่พี่น้องมามาพี่น้องมามา ลูกเก่า
คือเก่าคือหยังลุง
จับ กินลูกกิน
เดี๋ยวนะปลาหมึก นี่จ้ะ ราด ฉ่ำๆ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
อ๋อแซ่บ โอ้โห
อืม
ตามที่สันเนาะ ครับ นะ
ลำบาก
<laughs> ใครบ่
ไข่แซ่บอ่ะ
นี่ล่ะ บอส
ดึงดัง
มึงใคร นี่พี่น้องเบิ้งดูดิ สุดแซ่บเลย มาพี่น้องมา
หนูบอกว่าคำเดียว โอ้ยจุดจัด
ครับ
จ้ะ ปลาแซลมอน แผ่นใหญ่ๆ
หลายอย่างแห้งพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็ ทักเข้าไปในเพจร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรได้เลยนะครับ นี่ครับ
อืม
ปูม้า ปูม้าก็มีทั้งดิบทั้งสุก ครับครับ ไป ครับจ้า
มีอย่างอีกนะลุง
โอ้หลายอย่างผลกุ้งเฮ้ย
กุ้งสุกกับกุ้งดิบค่ะ
โอ้โห จำๆครับจำๆ
น้ำจิ้ม
ครับน้อง
อืม
แบบคือเก่าครับป่ะ
แบบจ้ะ
ปูม้า
อืมค่ะ
มาอยู่บนแล้วก็ฮัดสั่งกินได้เด้อ แต่ลุงป้าสั่งให้กินบ่ได้เด้อ ลูกกั้ง
เนื้อหวานหวาน
หวานตัวเนาะ
ของสดแห้งจ้ะ
กั้งพี่น้องเบิ่ง
ไข่แดงค่ะ ไข่แดงเค็ม
ครับ
อืม
อะไรวะ สุดยอดเลย ดูไข่ใสๆมันเลยเนี่ย อาจารย์เอาไข่ใหญ่ให้เอา นี่ เอาเลยไข่ใหญ่นะ
แนวแสบไปเนาะ
<laughs> แซ่บจังได บ่แซ่บคือกันบ่
แซ่บ เออมันกรุบๆเนาะ
กูจักอยู่วะ
เนาะ ยังกินรสลุง
เอาไงวะ บ่กล้ากินเลยกูนี่
ฟัง
หยอกหยอกหยอก
จังไดจังไดอยู่เนาะ
มันบ่เห็นเลยตัวนี้มันฉลาดอยู่ตัวนี้ตำตาจนแตก หัวหลายหลายนี่ ไข่นี่ ไข่ปูเลย นี่ครับเป็นตาปลาริวกิว ใส่ซดน้ำ เอาน้ำมาข้างหลัง แซ่บพี่น้อง โอ้มันว่าเดียว
จ้ะไข่ปลาดุกจุก
เออ ฮอทดอกหมูยอ
ฮอทดอกอ๋อ หยิบหมูยอเป็นฮอทดอก
มันกินฮอทดอกแล้ว เนี่ย
ลุง
เจ้ามันก็ดี มึงยังพูดตอนนั้นไหม
มีหยังแหน่หึ เพิ่นกินกุ้งสุกเลยอ่ะ อุ้ยกุ้งสุกกะใหญ่ ตอนใหญ่อีหลี
พี่น้องกินบ่เบิดอีกเนี่ย บ่เบิด พากันกินในหาวก้นมัน กินหลายได้หลาย
แกงส้มไข่ปลาเนาะ อร่อยเนาะ ร้านเขา
บ่แม่นแต่ว่ามียำในห้องร้านเนาะ
หมึกผัดน้ำดำ
อร่อย มีแต่แนวแซ่บ
แกงส้มไข่ปลา หมึกผัดน้ำดำ
เหลาตำกุ้ง
โอ้ แซ่บ เหลาตำเหลากุ้งสด
<laughs>
แซ่บ บ่ว่ามีแต่นี้ขันไปนั่งอยู่ร้านแล้ว
หลายเมนู เนื้อแซ่บ
น้องเฮ็ดเป็นร้านอาหาร
โอ้ย แซ่บ นี่ ไข่แมงดานี่ เออ
เดี๋ยวกินก่อน บอกมาแล้วกินก่อน มา แต่บ่เป็นไรปาก
ต่อไปในปากนี่
กินลง
ไข่แดงเค็ม
เขาส่งด้วยห้องเย็นนะครับ รถห้องเย็นนะครับ รถรักษาอุณหภูมิ น้องส่ง ไม่ใช่รถธรรมดานะ รถห้องเย็น แซ่บพี่น้อง บอกเลย สั่งแต่ยำยกร้านนี่แหละกิน เบิ่งครอบครัว
เห็นเพื่อน
พ่อแม่ ครอบครัวหนึ่งไหม หลายคนน่ะ เอาพี่น้องครับ กินบ่เบิดดอก กินสองคนหนึ่ง ปกติน้องเบียร์ต้องมานั่งนำ ตอนนี้น้องเบียร์ถ่ายคลิปให้เนาะ บ่ได้เอาขากล้องมา เอา สำหรับคลิปนี้ก็ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ มาซัพพอร์ตลูกหลานเนาะ เอา มาส่งน้องจ๋าแล้ว มื้อนี้ก็สิกลับบ้านน้องจ๋าสิอยู่นี่ล่ะ อุบลนะ อยู่เรียนต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ